แจกพิกัดคาเฟ่ข้าวอบหม้อดินไต้หวันพัฒนาการ เจ็ดสิบหกที่
เราอยู่ที่
jbucafe คาเฟ่ร้านอาหารและ Working Space จบครบที่เดียว
บริการปลั๊กไฟชาร์จคอมชาร์จมือถือฟรี Wi-Fi นั่งยาวๆกันไปหม้อดินสั่งปุ๊บอบปั๊บทำกันสดๆเลยแล้วเมนูหม้อดินอบกันแล้วร้อนเสิร์ฟกันสดๆไปชิมกันเมนูข้าวอบหม้อดินกุ้งกระเทียมเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการกินแบบที่ร้านแนะนำกัน
เมนู มาแล้ว เริ่มที่เมนู เริ่มด้วยดมกลิ่นสูตรความหอมแล้วก็แซะข้าวตังด้านล่างขึ้นมาข้างบน
เทน้ำซอสสูตรพิเศษลงไปทั่วคลุกให้ทุกอย่างนัวเข้ากันแล้วก็หม่ำเข้าไปให้คำโตๆพริกสูตรพิเศษลงไปแล้วก็หม่ำอีกคำโอ้ยฟินด้วยข้าวอบเต้าหู้ไข่เอ้ยไม่ใช่น้ำหอยเชลล์โอ้โหชิ้นใหญ่เวอร์เวอร์ซอสลงไปฉ่ำๆคลุกขยำให้มันนัวๆอร่อยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวกันไป
เติมซอส ตามมาด้วย ราดน้ำซอส
โอ้
เลย
ยเจ๊ขอเมาหมดนะหม้อเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นไต้หวันเสิร์ฟมาอุ่นๆกับเนื้อตุ๋นนุ่มๆพร้อมน้ำหอมเครื่องเทศฟุ้งคุ้งในปากซูดเส้นเพลินเกินห้ามใจ
สเต็กเนื้อพริกไทยดำกระทะร้อนเนื้อฉ่ำนุ่มพอได้เคี้ยวซอสพริกไทยดำที่เคี่ยวมากลมกล่อมพร้อมเส้นและไข่ดาวเข้ากันสุดๆเวลาทดลองวิทยาศาสตร์กัน
ได้เวลา น้ำอัญชัน
เสิร์ฟพร้อมอัญชันไอซ์บอลน้ำผึ้งและน้ำมะนาวสนุกและสดชื่นฝุดๆวิทยาศาสตร์ราดนมทุ่มๆรวมด้วย
กาแฟ
brown sugar syrup กับช็อตกาแฟปิดท้ายจนต้องขอซื้อกลับบ้าน
packaging take home คือโคตรดีไม่ต้องกลัวหกเปิดฝาเสียบหลอดก็ฟินได้เลยมีน้ำแข็งกลมเสิร์ฟมาด้วยคือใส่ใจสุดๆ
รู้แล้วรออะไรกด save ไว้แล้วไปลองกัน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 